สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนสุขศึกษานะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับระบบขับเรื่องนะครับระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาพบกันกับคุณครูรุจโรจน์กลมกลางนะครับซึ่งจะสอนในวิชาสุขศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับสำหรับตัวชี้วัดที่สำคัญที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับก็คือ อธิบายนะครับความสำคัญของระบบย่อยอาหารนะครับและระบบขับถ่ายที่มีผลต่อสุขภาพนะครับและการเจริญเติบโตนะครับ สองนะครับอธิบายนะครับวิธีการดูแลระบบย่อยอาหารนะครับและระบบขับถ่ายให้ทำงานตาม ปกตินะครับผม อ่า นะครับเดี๋ยวเรามาดูสไลด์ถัดไปเลยครับ นะครับ ระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับวันนี้เราจะมาเรียนนะครับสิ่งที่เราต้องเรียนเลยนะครับก็คือหนึ่ง ความหมายนะครับ และอวัยวะที่สำคัญของระบบขับถ่ายปัสสาวะครับ สอง การทำงานของระบบขับถ่ายปัสสาวะครับ สาม ความสำคัญนะครับ ของระบบขับถ่ายปัสสาวะครับ สี่ วิธีการดูแลระบบขับถ่ายปัสสาวะให้ทำงานเป็นปกติครับผม ระบบขับถ่ายปัสสาวะคืออะไร ความหมายนะครับและอวัยวะที่สำคัญของระบบขับถ่ายปัสสาวะครับ ระบบขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยเป็นระบบที่กรองของเสียนะครับที่ไม่มีประโยชน์ออกจากร่างกายของเรานะครับเช่นน้ำยูเรียออกจากกระแสเลือดนะครับและขับของเสียนะครับและขับออกมาในรูปของน้ำปัสสาวะนั่นเองครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะความหมายของอ่าระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับเป็นยังไงสำคัญไหมครับนักเรียนคิดว่าสำคัญต่อร่างกายเราไหมนะครับนะสำคัญมากๆเลยนะครับอ่าอวัยวะที่สำคัญนะครับอวัยวะที่สำคัญในระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับได้แก่ไตกรวยไตท่อไตท่อปัสสาวะนะครับเพราะทำหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือดนะครับให้อยู่ในรูปปัสสาวะนะครับอ่าโอเคอ่านะครับนี่คืออวัยวะในที่สำคัญนะครับในระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับหนึ่งกรวยไตกรวยไตคืออะไรนะครับกรวยไตเป็นทางผ่านให้น้ำปัสสาวะไหลเข้ามารวมกันนะครับสองไตข้างขวานะครับคือที่ลูกศรชี้มาบริเวณนี้นะครับไตข้างขวาสามนะครับกระเพาะปัสสาวะนะครับเป็นที่เก็บปัสสาวะเมื่อมีปริมาณมากนะครับจะมีการยืดหรือหดตัวทำให้เรารู้สึกปวดและขับปัสสาวะผ่านทางท่อปัสสาวะออกมานั่นเองครับต่อไปนะครับไตข้างซ้ายนะครับก็คือไตที่อยู่บริเวณข้างซ้ายนะครับท่อไตนะครับท่อไตเป็นทางผ่านของน้ำปัสสาวะครับลงสู่ท่อปัสสาวะนั่นเองนะครับต่อไปท่อปัสสาวะนะครับท่อปัสสาวะก็คือเป็นทางผ่านของน้ำปัสสาวะที่ไหลออกจากนอกร่างกายนั่นเองครับไปดูสไลด์ต่อไปเลยครับ การทำงานของ ระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับดูการทำงานนะจะเริ่มจาก ไตนะครับกรองของเสียออกจากเลือดให้อยู่ในรูป ปัสสาวะครับ แล้วก็จะนำปัสสาวะเนี่ย นะครับนำปัสสาวะ มาที่ท่อไตครับ จากนั้นก็จะส่งต่อน้ำปัสสาวะนี่แหละครับ ส่งต่อมาที่ กระเพาะปัสสาวะครับ จากนั้นนะครับ กระเพาะปัสสาวะเนี่ยก็จะเป็นที่เก็บสะสมของน้ำปัสสาวะครับ น้ำปัสสาวะที่ถูกเก็บสะสมเนี่ยก็จะถูกส่งต่อมาที่ ท่อปัสสาวะนะครับ ขับปัสสาวะเอ้ย ขับและ ก็จะขับปัสสาวะออกไปทาง นอกร่างกายนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทำงานของระบบ ขับถ่ายและปัสสาวะ พอจะเข้าใจไหมครับ อ่าหนูครูจะครบทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ไตนะครับ ก็จะกรองของเสียนะครับออกจากเลือดให้อยู่ในรูปปัสสาวะนะครับจากนั้นนะครับก็จะส่งน้ำนะครับปัสสาวะเนี่ยมาที่ท่อไต ท่อไตก็จะส่งน้ำปัสสาวะมารวมกันไว้ที่กระเพาะปัสสาวะนะครับก็จะเก็บไว้ หลังจากนั้นก็จะส่งน้ำปัสสาวะนะครับมาที่ท่อปัสสาวะแล้วก็ขับออกจากนอกร่างกายนั่นเองครับ เรามาดูสไลด์ต่อไปเลยครับ ความสำคัญนะครับ ของระบบขับถ่ายปัสสาวะเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างครับ ระบบขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยเป็นระบบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับในร่างกายเรานะครับเป็นระบบที่กำจัดของเสียออกนอกร่างกายนะครับและช่วยควบคุมปริมาณน้ำในร่างกายของเรานะครับเป็นยังไงล่ะสำคัญไหมล่ะให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับจึงจะช่วยให้เกิดการสะสมของเสียหรือเชื้อโรคต่างๆของเราเนี่ยน้อยลงส่งผลให้เรามีสุขภาพที่ดีนั่นเองนะครับมาปรบมือให้เลย นะครับ เรามาดูส ไลด์ต่อไป นะครับวิธีดูแลระบบขับถ่ายปัสสาวะให้ทำงานเป็นปกตินะครับ มีอะไรบ้าง หนึ่งนะครับดื่มน้ำสะอาดวันละ หกถึงแปด แก้วนะครับเพราะจะช่วยให้เราเนี่ย ระบบต่างๆในร่างกายเราเนี่ยทำงานเป็นปกติครับ สอง ไม่กั้นปัสสาวะเป็นเวลานานนะครับเพราะการกั้นปัสสาวะเป็นเวลานานเนี่ยจะทำให้กระเพาะปัสสาวะอักเสบนั่นเองครับ สาม ไม่รับประทานอาหารที่มีรสเค็มจัดนะครับเพราะเสี่ยงต่อการเป็นโรคไตนะครับใครที่รับประทานอาหารที่มีรสเค็มนะครับก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับลดลงมานะครับเพราะจะทำให้เรา มีอาการ เสี่ยงต่อการเป็นโรคไตนะครับ สี่นะครับหากถ่ายปัสสาวะไม่ออกนะครับหรือเจ็บบริเวณอวัยวะเพศเวลาขับถ่ายปัสสาวะหรือมีเลือดปนออกมาเนี่ยให้เรารีบบอกผู้ปกครองนะครับพ่อหรือแม่นะครับหรือญาติพี่น้องที่เราอยู่ด้วยเนี่ยให้พาไปพบแพทย์ทันทีเลยนะครับเพราะว่ามันอันตรายมากนะครับให้รีบไปเลย นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับเนื้อหาการสอนจากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการนะครับแล้วก็ ภาพนะครับ หลังพื้นหลังสวยๆนี่จากแอป Canva ครับผม นี่นะ อ่าฮะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการนะครับอ่าเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครไม่สนใครไม่ เข้าใจนะครับหรือสงสัยนะครับสามารถเปิดกลับมาทบทวนดูได้อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย